สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 อำนวย บุญริ้ว ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ และสมาชิกกลุ่มพัฒนาแพรกษาใหม่ ลงพื้นที่หาเสียงบริเวณตลาดนัดหมู่บ้านพฤกษา 15 นายอำนวย บุญริ้ว อดีตนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่เบอร์ 1 และสมาชิกในนามกลุ่มพัฒนาแพรกษาใหม่ ภายใต้สโลแกนมีปัญหา หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ พร้อมรถโมบายติดเครื่องขยายเสียง ลงพื้นที่เดินหาเสียงในตลาดนัด และเฟส 2 หมู่บ้านพฤกษา 15 ถนนตำรูบางพลี ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ กราบไหว้สักการะองค์หลวงปู่ทวดและศาลพระภูมิเจ้าที่บริเวณตลาดนัดหมู่บ้านพฤกษา 15 ก่อนลุยหาเสียงเดินชูป้ายแจกแผ่นพับแนะนำตัวผู้สมัคร ชูนโยบายในการบริหารกลุ่มพัฒนาแพรกษาใหม่ 10 ข้อ 1. พัฒนากลุ่มอาชีพให้เข้มแข็ง และมีศักยภาพมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ 2. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้แข็งแรง สะดวกปลอดภัย ตอบสนองทักษะชุมชน 3. พัฒนาระบบการศึกษา ให้อนาคตของท้องถิ่นมีคุณภาพการศึกษาที่ทันสมัยและเท่าเทียม 4. พัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุให้มีความภาคภูมิใจในตนเอง ดำรงชีพอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี 5. ส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศแก่ทุกคน อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข 6. ส่งเสริมยกระดับการบริการประชาชนอย่างรวดเร็วเป็นธรรม โปร่งใสสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง 7. ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยไร้มลพิษ 8. ส่งเสริมระบบสาธารณสุขสะดวกรวดเร็วทั่วถึง ตรงต่อความต้องการของประชาชน 9. พัฒนาเทคโนโลยีให้ประชาชนเข้าถึงโดยง่าย และสร้างโอกาสที่หลากหลาย 10. พัฒนาองค์กรให้ประชาชนมีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ เพื่ออนาคตของทุกคน ซึ่งได้รับการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชน ชาวชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 15 ที่มาเดินจับจ่ายซื้อของบริเวณตลาดนัดนำดอกกุหลาบมามอบให้อดีตนายกอย่างอบอุ่น ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชน และกลุ่มเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี ในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่
เลือกตั้งฝากคนหนึ่งด้วยนะ คุณตาถ้ามีเลือกตั้งฝากคนหนึ่งด้วยนะครับคุณตา ขอบคุณมากครับ นะครับเจอกันแล้วถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งยังไงแพร่กษาใหม่ฝากด้วยนะแพร่กษาใหม่ฝากด้วยนะครับถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งนะคุณน้อง ถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งแพร่กษาใหม่นะครับฝากคนหนึ่งด้วยนะ
เรารักนายกเรารักนายอำนวย เรารักนายกของเราค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนดีค่ะ เขาไม่ถือตัว เขาเป็นคนติดดินเขา ไม่ดูถูกคนจน
ขออะไรเขาก็ให้เหรอ
ใช่ขออะไรก็ได้วันเกิดขอเสื้อก็ให้ขออะไรก็ให้ให้ทุกอย่าง ที่ ทุกพบได้ทุกเวลา ไลน์
เคยลองขอบ้านและที่ดินไหมครับ
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยค่ะ
นายกดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีค่ะ
พัฒนาดีไหมครับในหมู่บ้าน
พัฒนาดีมากค่ะ แล้วเขาก็ดูแลผู้สูงอายุดีมากเลยค่ะ แต่ว่าฉันก็มีไลน์เขานะเช้ามาหาว่าเขาตื่นตี 3 ตี 4 6 โมงก็อ่านไลน์ฉันแล้วนะฉันมีไลน์เขา ทุกวัน
เลือกตั้งรอบนี้ก็เลยอยากให้นายกอยู่
ใช่ค่ะบ้านฉันมี10 คนค่ะ เบอร์ 1หมดเลยค่ะ
อยากได้เบอร์หนึ่งอำนวย บุญริ้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รักมากแค่ไหน
รักหมดหัวใจแล้วค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาชีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน